เขาบอกว่าใบเตยนะคะ เครียด นอนคุกนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับด้วย กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย ดีเจแมนเนี่ย ปกติราชทัณฑ์ย้ำนะคะว่าไม่มีระดับ วี ไอ พี แน่นอน เขาบอกว่ากรมราชทัณฑ์นะคะ เผยขั้นตอนแรกรับ ใบเตยแล้วก็ดีเจแมนนะคะ เป็นไปตามมาตรฐานเรือนจำเลย ได้รับการปฏิบัติเหมือนผู้ต้องขังใหม่ทุกรายนะคะ เผยว่าใบเตยเนี่ยนอนเรือนจำในคืนแรกเนี่ยเครียด รับประทานอาหารไม่ได้เลย ส่วนดีเจแมนนะคะก็กินได้นอนหลับไม่มีสภาวะความเครียดแต่อย่างใด เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะคะของวันนี้เนี่ยแหละนายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะ แล้วก็โฆษกประจำกรมราชทัณฑ์มีการเปิดเผยนะคะ ตามรูปแบบคดีเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าสำนักอัยการสูงสุดมีคำพิพากษา สั่งฟ้องนะคะ ในคดีของดีเจแมนแล้วก็ใบเตยพร้อมพวกนะคะ รวมหกราย มีชายห้ารายหญิงหนึ่งรายนะคะ ในคดีของการหลอกลวงก็ประเภทเดียวกันนะคะ นำเข้าสู่ ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็เป็นเท็จเหมือนกัน แล้วก็จะทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินนะคะ มาเป็นการฉ้อโกงโดยที่ศาลไม่อนุญาตให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวด้วยนะคะ นายสิทธิได้กล่าวว่ากรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานจากทางราชทัณฑ์หญิงนะคะ บอกว่าได้รับตัวทั้งหกรายเอาไว้ควบคุมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ทำการตรวจสอบประวัตินะคะ ประเมินสุขภาพเบื้องต้นอะไรนะคะ แล้วก็ส่งเข้าไปสู่ห้องแยกกักกันโรคนะคะ แล้วก็เมื่อครบกำหนดก็จะส่งตัวเข้าไปในแดนแรกรับ ตามปกติเลย แล้วก็ยังกล่าวด้วยว่านะคะ เช้านี้ได้รับงาน เอ่อ ได้รับรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าใบเตยนะคะ มีอาการเครียด นอนไม่หลับแล้วก็ยังไม่ได้รับประทานอาหารเลยด้วยซ้ำ ซึ่งใบเตยนั้นให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตามระเบียบ ของทัณฑสถานอย่างดีเลย ส่วนดีเจแมนนะคะ ก็ตามปกติไม่มีอะไรที่เครียดนะคะ เขาบอกว่ากรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่าการปฏิบัติต่อดีเจแมนแล้วก็ใบเตยนั้นนะคะ เป็นไปตามมาตรฐานทุกอย่างทุกประการเลย ขอให้คนภายนอกเนี่ยได้มั่นใจนะคะว่าไม่ได้มีการจ่ายเงินซื้อห้อง วี ไอ พี แน่นอน แล้วก็ทำทุกอย่างตามมาตรฐาน เขาบอกว่า เอ่อ ตอนนี้นะคะก็ยังกักโรคตามปกตินะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพ้น เอ่อ การตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะจำหน่ายไปตามแดนต่างๆตามปกติ ไม่ ไม่มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีเป็นระดับมาเฟียหรือว่าใช้เงินซื้อแน่นอน แล้วก็เท่าเทียมนะคะ ยืนยันเลยว่ามีนโยบายปฏิบัติต่อผู้ต้องขังทุกคนอย่างเท่าเทียมเสมอภาค แล้วก็พร้อมที่จะดูแลผู้ต้องขังตามหลักสิทธิมนุษยชนนะคะ ส่วน รายงานข่าวคืบหน้านะคะ ก็จะมารายงานให้ฟังต่อไป แต่ว่าเห็นไหมคะว่าวันนี้เนี่ยมีคดีความเยอะมากนะที่ตัดสินเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ขอนำมารายงาน แต่ว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย แล้วก็หวนคิดกลับไปนะคะ เราก็มี่ก็ไม่ได้ติดตามเหมือนกันนะว่าในเคสของพิงกี้เนี่ยทำไมพิงกี้เนี่ยเขาได้รับการประกันตัวออกมา แปลกมากนะ แต่ว่าทำไมคุณแม่เนี่ยติดยาวเลย พี่ชายก็ได้ข่าวว่าติดยาว เราก็เลยไม่แน่ใจไงว่า อย่างในเคสเนี้ยทำไมดีเจแมนกับใบเตยเนี่ย คือติดเข้าไปตามหลัง ให้หลังเนี่ยนานพอสมควร จนกระทั่งพิงกี้เนี่ยได้รับการปล่อยตัวไปแล้ว ซึ่งอันนี้มี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าโดยส่วนตัวก็ไม่ได้ตามเรื่องนี้นะ แต่ว่าณวันนี้เราก็คือจะมารายงานให้ฟังนะคะว่าเนี่ยลักษณะของการฉ้อโกงเนี่ยสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ต้องเข้าสู่เรือนจำนะคะดีเจแมนกับใบเตยเนี่ยก็ดราม่ามานานมากนะมี่คิดว่ารู้สึกมันจะช้าไปด้วยซ้ำ แล้วก็น่าจะมีอีกหลายๆคนหรือเปล่าที่ที่จะตามมานะแล้วก็ดีเจแมนกับใบเตยเนี่ยก็หลายๆคนก็สมน้ำหน้านะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็เล่น เล่นใหญ่อะเล่นเวอร์วังอลังการนะคะ ก็ประโยคที่ มีคนล้อมากที่สุดก็อ้าวแล้วอย่างนี้จะมีใครเปิดแอร์เปิดแอร์ แอร์เอ่อ air conditioner นะคะ ให้กับทาง เอ่อเขาเรียกอะไรนะ กระเป๋าหรือว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาก็แซวกันเล่นเนาะอืมโอเคก็จบประมาณนี้นะคะ เราก็นำมารายงานกันคร่าวๆนะคะ